สนับสนุนรายการโดยบริษัทสยามพัฒนาค้าไม้จำกัด สนับสนุนรายการโดยศรีวิวัฒน์เพลส
ห้างทองศรีวิวัฒน์
เมอร์ซิเดส-เบนซ์ โอนเนอร์คลับ ไทยแลนด์ ลามิน่า ฟิล์ม
เมโทร ออโต้เฮ้าส์
สนับสนุนรายการโดย BCC Channel Sonic Design ร้านกิมงวน ลูกชิ้นปลา สนใจติดต่อ 0851238784 ร้านอาหารชายทะเลบางพระ ยกทะเลมาไว้ที่กรุงเทพ รับประกันความสดอร่อย สนใจติดต่อ 02 934 5021 ร้านมานีมีหม้อ สนใจติดต่อ 061 908 6624
สำหรับในวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ค่ะ เราจะเยี่ยมชมหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎซึ่งเดิมเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกันค่ะ ลักษณะเป็นอาคารทรงตึกแบบตะวันตก ด้านหน้าสูง2ชั้น ด้านหลังสูง3ชั้น หลังคามุงกระเบื้องกาบูแบบจีน ในชั้นที่2ประกอบด้วยพระที่นั่งชัยศาสตรากร พระที่นั่งอักษรศาสตราคม และพระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัย ส่วนชั้นที่3ใช้เป็นห้องบรรทมของพระองค์ค่ะ สำหรับพระที่นั่งพิมานมงกุฎนี้นะคะ ก็เป็นอาคาร3ชั้น ซึ่งได้จัดแสดงนิทรรศการถาวร เกี่ยวกับพัฒนาการเมืองลพบุรี ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการพากินพาเที่ยวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรานะคะก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันต่อนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือเป็นพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะคะ
มานมงกุฎครับ
พี่ธวัฒน์ก็จะพาเราเที่ยวชมต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับในชั้นที่1นี้นะคะ ก็จะจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับลำดับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เมืองลพบุรี เริ่มตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุประมาณ 3,500 ปีมาแล้ว ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยยุคต้นประวัติศาสตร์ หรือในสมัยทวาราวดี ซึ่งได้เริ่มติดต่อสัมพันธ์กับดินแดนโพ้นทะเล ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ค่ะ สำหรับในชั้นที่ 1 ก็ได้จัดแสดงโบราณวัตถุในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่พบจากแหล่งโบราณคดีในจังหวัดลพบุรีค่ะ ได้แก่ โครงกระดูกมนุษย์ ภาชนะดินเผา เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ ภาชนะสำริด เครื่องประดับที่ทำจากหินและเปลือกหอย และโบราณวัตถุในวัฒนธรรมทวาราวดี ที่พบในจังหวัดลพบุรี และในภาคกลางของประเทศไทยค่ะ เช่นเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ พระพุทธรูป พระพิมพ์ดินเผา จารึกภาษาสันสกฤต รูปเคารพต่างๆ ตราประทับดินเผา และเหรียญเงินค่ะ สำหรับพระที่นั่งพิมานมงกตนี้นะคะ ก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองลพบุรีนะคะ เมืองลพบุรีเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคกลางของประเทศไทย ที่ได้พบหลักฐานสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวัฒนธรรมการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านโคกเจริญ บ้านท่าแค บ้านห้วยโป่ง และศูนย์การทหารปืนใหญ่ ซึ่งเป็นชุมชนแบบสังคมเกษตรกรรม มีอายุประมาณ 3,500 ปีมาแล้วค่ะ ต่อมาบางแห่งก็ได้พัฒนาเป็นสังคมเมือง ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากอินเดียในพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 เข้าสู่สมัยวัฒนธรรมทวาราวดี ซึ่งเชื่อว่าเป็นวัฒนธรรมต้นยุคประวัติศาสตร์ของไทย และได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากอาณาจักรเขมร ในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 หลักฐานที่ปรากฏได้แก่ โบราณสถานปรางแขก และปรางสามยอดค่ะ สำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ได้นำมาจัดแสดงที่พระที่นั่งพิมานมงกุฎแห่งนี้นะคะ ก็นับได้ว่ามีมากมายหลายสิ่งที่ให้เราได้มาศึกษาและเรียนรู้กันค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนนี้คืออะไรบ้างคะ
คราวนี้นะครับมาถึง พระที่นั่งที่สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 4 แต่อยู่ในอาณาบริเวณของ
ค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์พระราชวังองค์สมเด็จพระนารายณ์ท่านนะครับ
ค่ะ
นั่นขอย้อนสักนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็เป็นเกริ่นเท้าความเมื่อตอนที่แล้วนะครับหลังจากสมเด็จพระนารายณ์สวรรคตนะวังลพบุรีถูกทิ้งร้าง
ค่ะ ค่ะ
ทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับ วังตรงนี้มาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งสมัยของรัชกาลที่4นะพระองค์ท่านโปรดมาบูรณะพระที่นั่ง
อืม ค่ะ
ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เช่นพระที่นั่งจันทรพิสาร
ค่ะ
ที่เราขึ้นไปชมกันนะที่เป็นพระที่นั่งองค์เดียวที่เป็นไทยบริสุทธิ์นะนึกออกนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อบูรณะเสร็จ รัชกาลที่ 4 คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าโปรดสร้างหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎคือพระที่นั่งที่เรายืนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
สงสัยนะว่าทำไมเราเรียกว่าหมู่พระที่นั่งแต่พระที่นั่งที่สร้างสมัยสมเด็จพระนารายณ์เรากลับเรียกว่าพระที่นั่งจันทพิสารพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญญมหาปราสาทแต่มาตรงนี้กลับเรียกว่าหมู่พระที่นั่งเพราะว่าพระที่นั่งองค์นี้สร้างขึ้นหนึ่งพระที่นั่งแต่เป็นอาคาร3ชั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อ
ในอาคาร3 ชั้นที่เราจะเข้าชมเนี่ยมี พระที่นั่งที่ใช้สอยงานแต่ละประเภทแตกต่างออกไป นะครับในหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎจะประกอบด้วยพระที่นั่งอักษรศาสตราคม
ค่ะ
คือทรงพระอักษรพระที่นั่งชัยศาสตรากร
ค่ะ
พระที่นั่งวิสุทธิวินิจฉัย
ค่ะ
คือที่ที่ประชุมคุณนางองคมนตรี พร้อมกับชั้นบนสุดคือห้องบรรทมของพระองค์ท่านเรียกว่าพระที่นั่งพิมานมงกุฎ
อืม อืม ค่ะ
ปัจจุบัน พระที่นั่งองค์นี้ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์จัดเป็นแหล่งเรียนรู้
อืม
นะครับที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
ย้อนอีกนิดนึงหลังจากรัชกาลที่ 4สร้างหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎไม่ใช่จุดนี้จุดเดียว ทางที่เราเดินเข้ามาตรงประตูกลางนะครับ สิ่งที่สร้างก็คือทิมดาบ
ค่ะ
ซ้ายและขวาขึ้นมา
อืม
หลังหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎ สร้างตึกเจ้าจอมหม่อมห้ามที่อยู่ฝ่ายใน
ค่ะ
ที่สำคัญรัชกาลที่ 4ทรงพระราชทานนามพระราชวังตรงนี้ว่าพระนารายณ์ราชนิเวศ
อืม
เพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระนารายณ์นั่นคำว่าพระนารายณ์ราชนิเวศก็คือนามพระราชทานรัชกาลที่ 4พระราชทานขึ้น
อ๋อ
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเรา
ค่ะ
นะครับนั้นย้อนเข้าสู่บริเวณที่เป็นอาคารตรงนี้นะครับแต่ละพระที่นั่งก็จัดแสดงเรื่องราวความสำคัญความเป็นมาของเมืองลพบุรี
อืม
ลพบุรีเป็นเมืองเก่า เมื่อหลักฐานที่สำคัญชัดเจนก็คือการขุดพบ
ค่ะ
แหล่งโบราณคดี หลายๆจุดมากกว่า 40 แห่งของเมืองลพบุรี
ค่ะ
นะพบความเป็นอยู่ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
อืม
ซึ่งเราจัดแสดงไว้ชั้นล่างสุดของหมู่พระที่นั่งที่เรายืนเป็นชั้นที่2 นะครับเพราะความเจริญต่อมาเมื่อมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์รับความเจริญอารยธรรมจากอินเดียพ่อค้าวานิชเข้ามา
ค่ะ อืม
ประวัติศาสตร์ยุคแรกที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมทวารวดีก็เกิดขึ้นที่แห่งนี้
ค่ะ อืม
นะครับก็จะแสดงไว้อีกส่วนหนึ่งณตรงนี้ที่เรายืนนะใครมาเมืองลพบุรีแล้วต้องมาเที่ยว ศาลพระกาฬ ปางสามยอดนั่นคือวัฒนธรรมของขอมที่เราเห็นอย่างชัดเจน
ค่ะ
ลพบุรีรุ่งเรืองมากในยุคที่ขอมเรืองอำนาจในห้องนี้ก็จะแสดงส่วนประกอบของปรางปราสาทแสดงถึงความรุ่งเรือง
อ๋อ ค่ะ
นามละโวที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมของขอมนะครับ นั้นจุดส่วนต่างๆที่เราจะไปชมก็คือห้องบรรทมรัชกาลที่4นะที่เป็นจุดที่สำคัญมีความสวยงามมากนะชั้น3บนสุดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นทรงช้างเอราวัณ ชิ้นนี้ได้ที่ศาลพระกาฬ
อ๋อ
ทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์ นี่เราคุ้นหูนารายณ์ปฐมศิลป์ชิ้นที่เราคุ้นหูนะอยู่ที่บุรีรัมย์ปราสาททองปัตตานี
ค่ะ
พระนารายณ์ปฐมนะ มาจากศาลพระกาฬ
ค่ะ
ที่มีอย่างเยอะๆนะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ มีความสวยงาม
สมบูรณ์เลยค่ะ
ครับผม
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไอเดียแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 675 7134 086 355 1713
วันนี้ความฝันเป็นความจริง สีสันใหม่ของชีวิตเริ่มต้นที่นี่ ป่าสักวิว ซื้อบ้านวันนี้กู้ได้ 100% บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นเริ่มต้นที่ 1,500,000 ป่าสักวิว ที่สุดของความภูมิฐานทั้งวัสดุและการออกแบบป่าสักวิว ทรงคุณค่า สง่างาม เหนือกาลเวลา ป่าสักวิว ใบอนุญาตเลขที่ 3/2558 ป่าสักวิว ซอย 11 ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ป่าสักวิว ค้นหาธรรมชาติ เดินตามความฝัน พบกันที่ป่าสักวิว โทร 083 739 9992
สำหรับในชั้นที่ 2 จะจัดแสดงลำดับพัฒนาการเมืองลพบุรี ต่อเนื่องจากชั้นที่ 1 เข้าสู่ช่วงอิทธิพลศิลปะเขมรในประเทศไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 จัดแสดงศิลปวัตถุและโบราณวัตถุที่สำคัญ เช่นทับหลัง พระพุทธรูปนาคปรก และเทวรูปต่างๆ ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยอยุธยาค่ะ ซึ่งจัดแสดงงานศิลปกรรมและงานช่างในสมัยอยุธยาเรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ
ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้า ก่อนถึงในวังเนี่ย
อืม
พิพิธภัณฑ์เนี่ยรอบนอกจะเป็นโบราณสถาน
ค่ะ
ที่เมืองลพบุรีเรารับวัฒนธรรมของขอมที่เราคุยกันข้างหน้ากันนะครับ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยโบราณสถานที่สำคัญที่ขอมแผ่ขยายอิทธิพลทั้งเมืองลพบุรี สมัยนั้นเมืองลพบุรีรู้จักในนามเมืองละโว
อืม
นะสมัยละโวเนี่ยนะครับของที่เรียงอำนาจจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลพบุรีนะครับโบราณสถานสำคัญนะครับเราเห็นอยู่นะงั้นใครมาเที่ยวลพบุรีนึกถึงศาลพระกาฬปางสามยอดอยู่ใกล้ๆกันนะจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่จัดแสดงไว้เนี่ย
ค่ะ
โบราณสถานปางสามยอดเนี่ย
ค่ะ
สร้างในราวปีพุทธศตวรรษที่ 18 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7กษัตริย์พระองค์นี้เนี่ยท่านนับถือพระพุทธศาสนา
อืม ค่ะ
ที่จริงกษัตริย์ของหลายๆพระองค์เนี่ยเอียงไปทางฮินดูหรือพราหมณ์ นะครับแต่ชัยมันที่ 7เป็นพุทธ แต่พุทธคนละอย่างแบบเรา เป็นพุทธมหายาน
ค่ะ
นับถือพระโพธิสัตว์นั้นปางสามยอดเนี่ยตามหลักฐานที่นักวิชาการระบุไว้นะสร้างปรางสามองค์ฐานเชื่อมติดต่อกันนะในปีวัดที่ 18นะครับองค์กลางเนี่ยสันนิษฐานว่าประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปก นาคปก โดยเฉพาะพุทธรูปปางนาคปกเนี่ยพบในเมืองลพบุรีมากที่สุด
ค่ะ
ดินแดนในประเทศไทยที่รับอารยธรรมของขอมเนี่ย ถ้าเมืองลพบุรีแล้วเนี่ยพบนาคปกมากที่สุดในประเทศไทย
อื ม
นะครับองค์ขวามือปางองค์ขวานะประดิษฐานพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรคือตรงนี้
อืม
นะครับ องค์ซ้ายเป็นเทพสตรี นางปัญญาบารมิตา
อ๋อ
นะครับนี่คือรัตนตรัยมหายาน จุดตรงนี้
ค่ะ
ก็ ไปปลายปีหรือหลังปีพุทธศตวรรษที่ 18เป็นต้นมาพระธรรมของขอมก็ค่อยเสื่อมอำนาจลง
ค่ะ
ณจุดตรงนั้น เมื่อสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสถาปนาอยุธยาเป็นราชธานีในปีพ.ศ. 1893 ลพบุรี ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในเวลาต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญทุกท่าน
อืม
ขึ้นหมู่พระที่นั่งขึ้นพระที่นั่งพิมานมงกุฎ
ค่ะ
เป็นห้องบรรทมรัชกาลที่ 4ครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญกันครับ
ค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะท่านผู้ชม
สำหรับในชั้นที่ 3 นี้นะคะ ถือเป็นไฮไลท์ของหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎค่ะ ซึ่งได้จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจัดแสดงในหัวข้อเรื่อง ประวัติศาสตร์ การเมือง สังคม วัฒนธรรม และพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจัดแสดงร่วมกับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระสาธิสลักษณ์ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนพระองค์ เช่น พระแท่นบรรทม ฉลองพระองค์ เครื่องประกอบโต๊ะพระกระยาหารที่มีตราประจำพระองค์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเราถึงห้องบรรทมของรัชกาลที่
ค่ะ
4นะครับ ภาพณปัจจุบันเนี่ยบนห้องบรรทม
อืม
ก็จัดเป็นการนิทรรศการเป็นนิทรรศการถาวรแล้ว
ค่ะ
เทิดพระเกียรติล้นเกล้ารัชกาลที่
ค่ะ
4นะเราขึ้นมามีแท่นบรรทม มีกันช่องมีงาช้าง แล้วที่สำคัญนะชุดฉลองพระองค์ขออนุญาตนิดนึง
อ๋อ
นะครับถ้าเห็นชุดฉลองพระองค์เนี่ย ให้เรา อดนึกถึงภาพรัชกาลที่4ท่านคงองค์ไม่โตนะองค์เล็กๆนะ
ค่ะ อืม
รัชกาลที่4พระจอมเกล้าเป็นกษัตริย์องค์แรกนะที่เราเห็นพระบรมฉายาลักษณ์รูปภาพ
ค่ะอืม
รัชกาลที่1 2 3เป็นภาพเขียนเรียกว่าภาพสาธิสลักษณ์
ค่ะ
นะครับข้างหน้าเป็นเครื่องบรรณาการนะครับ พระนางวิกตอเรียกษัตริย์อังกฤษ
อืม
นโปเลียนที่1กษัตริย์ฝรั่งเศส นะครับในส่วนนี้ถ้าข้ามฟากมาด้านนู้นนะครับพระองค์ท่านได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับ ความคล้ายคลึงของรัชกาลที่4กับองค์สมเด็จพระนารายณ์สิ่งที่เห็น อย่างหนึ่งก็คือ เกิดสุริยุปราคา
ค่ะ
รัชกาลที่4ทรงคำนวณนะล่วงหน้า2 ปี ว่าจะเกิดสุริยุปราคา ภาพท่านทรงทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้คือโต๊ะจำลองนะคำนวณ นะครับลายพระหัตถ์รัชกาลที่4ท่านบวชนานเลยต้องมีกิตติศัพท์
อืม ค่ะ
นั้นเก่งเรื่องอักษรเก่งเรื่องภาษาชาวต่างชาติคุยกับชาวต่างชาติมันต้องใช้ล่ามนะรัชกาลที่
อืม
4นาฬิกาแดด
อ๋อนาฬิกาแดด
นาฬิกาแดด ต้องอาศัยแสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญเลยนาฬิกาแดดนะครับ
ค่ะ
ส่วนตู้ก้มมองเนี่ย นะครับเป็นจานเดี๋ยวไปชมมันเป็นจาน3 ใบมีรู จาน2 ชั้นเรียกจานอุ่นใส่น้ำร้อน ให้หาน้ำอุ่น
อืม
นะครับ เรื่องของเงินพดด้วงนะครับ ท่านทรง ยกเลิกการใช้เงินพดด้วงมา
รุ่นนี้เลยใช่ไหม
รุ่นนี้เลยก็ฝรั่งเข้ามานะเพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองเราพัฒนาให้เทียบทันเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ค่ะ อืม
สั่งเครื่องผลิตเหรียญกษาปณ์จากเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษมา
ค่ะ
ใช้แต่ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาสมัยรัชกาลที่ 5นะครับเรื่องเงินพดด้วงนะครับการเข้าเฝ้าเหมือนกันประเพณีสมัยก่อนถอดเสื้อรัชกาลที่4จะใส่เสื้อได้ให้มันทัดเทียมกับชาวตะวันตกครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราเห็นภาพการทอดพระเนตรสุริยุปราคานะพอท่านเสด็จกลับ ท่านก็เกิดอาการประชวร 1 ตุลา 2411 รัชกาลที่ 4ท่านก็สวรรคต
ค่ะ
โดยพระชนมพรรษาราว 65 พรรษา
อืม
นะครับ สุดท้ายหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎที่เราเข้าชมตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เริ่มตั้งแต่พิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์ในปีพ.ศ. 2504 พิพิธภัณฑ์แห่งแรกอยู่ที่พระที่นั่งจันทร์วิสาร
อืม ค่ะ
2467 กรมพระยาดำรงเดชานุภาพกรมพระยานริศรานิวัติวงศ์รวบรวมโบราณวัตถุไว้เรียกว่าลพบุรีพิพิธภัณฑ์
ค่ะ อืม
แล้วมารวมกันเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ในปีพ.ศ. 2504 รวมหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎจัดแสดงเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้ เมื่อขึ้นสมัยของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านพระราชทานหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎนะเป็นศาลากลางจังหวัดลพบุรี
อืม
นี่คือศาลากลางจังหวัดลพบุรีเก่า
อืม
ย้ายไปในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม นี่คือความสำคัญของเมืองลพบุรี ครับก็ เป็นอันสิ้นสุดโดยบทสรุปในการ ชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เนี่ย ปิดทำการวันจันทร์กับวันอังคาร กับวันนักขัตฤกษ์
ค่ะ
นะครับถึงวันพุธถึงวันอาทิตย์ก็ชมได้
อืม
นะครับเวลา 8:30 นถึง 16:30 น.นะครับอยู่ประมาณอย่างนี้ทุกวัน นะครับมาเที่ยวชมกันได้
ค่ะ
ลพบุรีเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะพิพิธภัณฑ์ที่เดียว นะแหล่งเรียนรู้มีหลายที่ในเมืองลพบุรีนะครับเพราะลพบุรีเป็นเมืองเก่าที่เราเล่าเราเรียนรู้กันมานั้นก็
มีหลายที่เลย ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมเมืองลพบุรีมาชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ครับก็เป็นขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่วันนี้ให้เกียรติกับพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชน ให้กับ คนไทยเราเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ รากเหง้าของเรานะครับต้องขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณที่เช่นกันนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเที่ยวที่ลพบุรีกันนะคะที่นี่นะคะจะเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสิ่งหลายที่เลยที่เรานะได้มาเรียนรู้ที่นี่กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะตุกแล้วก็ท่านนายกนะคะก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะสัปดาห์หน้าดูว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ